ท่านหมอหลวง พระชายาของข้าเป็นอย่างไรบ้าง ขอแสดงความยินดีกับท่านจักรพรรดิ เจ้าว่าอะไรนะ สนมฉู่เจาชูตั้งครรภ์ลูกคู่แฝดพะยะค่ะ ครั้งนี้เหนียงเหนียงเป็นลมเพราะตกใจจนทำให้ทารกในครรภ์ได้รับผลกระทบ ดื่มยาบำรุงครรภ์สักหน่อยก็คงจะดีขึ้นแล้วพะยะค่ะ
เสด็จพ่อ ท่านได้ยินไหม หยานเอ๋อจะมีน้องชายน้องสาวแล้วนะ
ที่รัก เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจมากๆ
ทั้งหมดนี้เป็นวาสนาที่ฝ่าบาทพระราชทานให้หม่อมฉันเพคะ
เสด็จพ่อ ข้าได้จับคนร้ายที่ทำร้ายพระสนมสีเจ้าหงตกใจไปแล้ว ขอถามหน่อยว่าจะทำยังไงกับลู่หยานเหลียงดี ขอรับ เอ๊ะ ลู่หยานเหลียง เขากล้าลักพาตัวพระชายาของข้าไป ลากออกไปเดินเล่น
เสด็จพ่อ พิจารณาดูให้ดีซะก่อน เรื่องนี้จะต้องมีเงื่อนงำ ถ้าลู่เหยียนเหลียงตั้งใจลักพาตัวท่านแม่ จะช่วยท่านแม่กลับมาได้ยังไงกัน เพราะที่เจ้าพูดมาก็ไม่ผิด หากไม่ใช่เพราะเสี่ยวลู่ไล่หมาป่าที่หิวโหยออกไป หม่อมฉันกับลูกในท้องก็คงไม่ได้พบกับฮ่องเต้อีกแล้ว
ท่านพ่อ ไม่เชื่อข้ากับท่านพี่เหรอ พวกเราเห็นเขาลักพาตัวสนมสีเจ้าไปแล้ว
เสด็จพ่อทรงเป็นจักรพรรดิผู้ชาญฉลาด ท่านไม่ลงโทษใครตามอำเภอใจแน่นอนเพคะ
หยุด พอได้แล้วนะทั้งสองคน หยุดทะเลาะกันได้แล้ว ก่อนวันพรุ่งนี้ตราบใดที่พวกเจ้าสองคนหาหลักฐานมาก่อน แล้วส่งมาให้กับข้า ข้าก็จะฟังคำสั่งของคนนั้น
เพคะ
<laughs> หาก็หาสิ ถึงตอนนั้นถ้าเธอร้องไห้ขี้มูกโป่งฉันก็ไม่สนนะ
ลู่หยานเหลียงเป็นคนไม่ดี พี่ชายฉันพึ่งพาได้ดีที่สุด
เริ่มจินตนาการ ลู่หยานเหลียงถูกขังอยู่ในห้องมืด
ฉันเอาเสื้อผ้าชุดใหม่กับยาแก้บาดแผลมาฝากเธอไว้ด้วยนะ แม่กลัวว่าจะหิว ก็เลยให้ข้าเลี้ยงคณิกาที่ชื่อฮวาหลิงมา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
จะบอกข้าได้หรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านแม่ที่ถูกจับตัวไป
เจ้าเชื่อใจข้าเหรอ
อืม แน่นอนอยู่แล้ว ตราบใดที่เจ้าพูดความจริง
สัญญาณไม่สามารถส่งต่อได้ แต่รู้ได้หรือไม่ว่าที่อีกฝ่ายพูดมานั้นเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ ได้ยินเสียงภายในใจ
วิธีที่จะแยกแยะและอ่านใจคนที่มีแผนการที่ลึกซึ้งก็คือการสัมผัสทางกาย